สบายดีพ่อแม่พี่น้องก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิมนะพี่น้องเนาะตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ้านของน้องซองเนาะทุกคนเนาะพอดีว่าอ่าเฮาเดินทางมาทางสายนี้นะก็เลยลวดเข้ามาแบบแต่ละเคสแต่ละเคสมาเลยเนาะสำหรับอ่าในจุดนี้เฮาก็จะได้เอาเครื่องไปให้ทางน้องซองเนาะทุกคนเนาะพอดีว่าโอ้โถมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมา แต่โดนนะทุกคนยอมรับว่าโดนเลยน้องซองนะเพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่ในอ่าเขตนี้นะเฮาไปช่วยเหลือเขตอื่นเนาะก็คือผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ปูเป้เนาะทุกคนเนาะอ่าเพิ่นส่งมา สี่พัน บาททุกคนเพิ่นให้เฮาอันอยากให้เฮาซื้อเป็นซาดเนาะซาดแล้วก็เป็นประเภทข้าวสารอาหารแห้งเนาะเฮาก็เลยจัดมาในมื้อนี้หั่นมีซาดสอง สองผืนเนาะเพื่อว่าจะให้ปูเฮือนแล้วก็ให้น้องๆหั่นไปนอนเนาะเพราะว่าอยู่เฮือนน้องซองหั่นก็คือเป็นเหล้าเข้าของของพี่อ้ายประมาณนั้นแหละเป็นเหล้าเข้าเก่าแล้วก็ทางพ่อแม่น้องสองก็คือเอาลูกกันมาอยู่หั่นแล้วก็เอาเป็นผ้าเต็นท์เนาะผ้าเต็นท์ปูเฮือนแล้วก็พากันนอนแบบนั้นเนาะบ่มีสาดบ่มีหยังอะนะผู้ใหญ่ใจบุญก็โอ้โธ่แบบอยากให้น้องสบายขึ้นหน่อยนึงเนาะก็เลยว่าส่งเงินมาให้เฮาหั่นอ่าซื้อเป็นสาดเป็นหยังนี่แหละแต่เฮาก็บ่ได้เข้ามาแต่มื้อนี้โอกาสดีทุกคนเฮาเข้ามาเนาะเฮาก็จะได้เอาเครื่องนี่ไปมอบให้น้องซองแต่ตะกี้เฮาย่างเข้าไปเบิ่งแล้วทางน้องอันบ่อยู่เฮือนเทื่อน้องไปโรงเรียนเนาะเฮาก็จะรอท่าอีกหน่อยนึงให้น้องมาก่อนแล้วเฮาจึงจะได้มอบเครื่องให้น้องเนาะเพราะว่าพ่อแม่ก็น่าจะบ่อยู่ช่วงนี้หั่นเขาเจ้ากำลังเก็บเกี่ยวข้าวไร่เนาะทุกคนเนาะไปหูดข้าวไร่ข้าวสวนนี่แหละก็กำลังเก็บเกี่ยวผลก็เลยว่าบ่ได้อยู่เฮือนเนาะช่วงนี้นะมีแต่เด็กน้อยอยู่ก็โอเคเฮาก็จะรอท่าน้องสองมาหลังจากนั้นเฮาก็จะได้มอบเครื่องให้กับน้องสองเนาะกาเนาะเฮาจะลองให้ทุกคนมาเบิ่งเฮือนของน้องสองอีกเทื่อนึงเพื่อเป็นการรอท่าเนาะรอท่าให้น้องสองมาเนี่ยอันนี้เป็นเฮือนเลยทุกคนความจริงเป็นเหล้าเข้าเนาะเป็นเป็นบอนอ่าได้เข้าได้น้ำมาแล้วเก็บเมียนไว้นะของน้องชายแต่ว่าบ่ได้ใช้งานเนาะก็เลยว่าเอาให้ทางครอบครัวน้องสองอยู่เนาะทุกคนคือจี้ฮ้อนเนาะทุกคนเวลานะแดดมาเนาะโอ้โถดูเป็นบวกเป็นตมมันเนาะโอ้สบายดีครับ
สบายดี
อ่าสบายดี
สบายดี
สบายดีไหม <laughs> เออเอาเจ้าแม่น้องของน้องสองอ่ะ
สบายดี สบายดี โดย
ไปใช้ไม้หนึ่ง สบายดีเด้อเออสบายดีอีกเทื่อนึงเอ้า
สบายดี
อ่าน้องบ่ไปโรงเรียน
บ่
น้องเข้าปหยังแล้ว
น้องบ่เข้าโรงเรียนนี่บ่ว่า
อ้าวบ่ได้เข้าโรงเรียน
บ่
น้องบ่อยากเข้าอ่ะ
ยาก
อยากเข้าแต่ว่าบ่ได้เข้า
อืม
อยู่เอาน้องติเออให้น้องสองเข้า
อืม
ผู้นี้บ่แม่นน้องของน้องมันนะ
บ่
บ่แม่นมีแต่สองคนนี่เนาะ
อืม
น้องชื่อหยังแล้วอ้ายลืมแล้ว
น้องนี่
บ่น้องน่ะ
แสง
ชื่อแสงเนาะอันนั้นชื่อหยังแล้ว
ทองลิน
ทองลินผู้น้อยนี่เด้
มิน
มินเออซองแล้วก็แสงทองลินมินเอ่อพ่อกับแม่ไปหยัง
ไปโละปลา
ไปโลปลาไปโลมันหยังก็
โละแมงแมงแม่
เออโลแมงแม่ติเออเออแน่น้องซื้อสาดไหมล่ะ
อืมของอีพอซื้อ
พอซื้อมา
โดย
เออมื้อนั้นอ้ายมาบ่เห็นเห็นแต่ผ้าเต็นท์อ้ายก็ซื้อมาคือกัน
โดย
<laughs> ซื้อมาให้น้องเอาหนึ่งข้าวอันนี้นะ
อืม
ข้าวไม้อะ
แม่น
เอาทางใดมาก็
อยู่บ้านตะแคน
ซื้อเอา
อืม
อ่าโดยจะเหนียว
โดย
อ่าซื้อเอาติ
โดย
อ่าเอ๊ะน้องบ่ได้เข้าเรียนตั้งแต่ปหนึ่งก็บ่ได้เข้า
บ่
อยากเข้าเนาะ
บายดี
แต่ว่าเอาน้องนะ
โดย
ถ้าว่าน้องไปโรงเรียนนี่บ่มีคนเอาน้องเนาะ
อืม
อืมนี่เพิ่นกำลัง <laughs> นึ่งข้าวนึ่งหยังมีแล้วของกินน่ะ
บ่มี
บ่มีอันกินข้าวสวยแล้ว
กิน
กินแล้วกินกับหยัง
กินกับแจ่ว
กินกับแจ่วนี่ว้าว
แจ่วนี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
อันนี้นึ่งข้าวเฮ็ดหยังนึ่งข้าวไว้ท่าไผ
ปะกิน
เอาป้ากินนี่
อืม
อันแสงกับมินกินข้าวแล้ว
กิน
กินแล้วอืมอันนี้หนึ่งถาพ่อนะถาแมวเนาะ
อืม
พ่อแม่มาก็กินเนาะ
โดย
อ่าโดยเอาจื้อไว้เนาะเวลาเขาเว้าน้ำผู้ใหญ่เว้าน้ำพ่อน้ำแม่ก็ว่าโดยจะแนวนะ
โดย
อ่าเบิ่งอ้ายไปขนเครื่องมาให้ก่อนนะซั่นนะอ้ายเอาเครื่องมาหลายอยู่เบิ่งอ้ายสิขนมาให้
โดย
โอเคเนาะทุกคนเนาะงานนี้เขาต้องได้แบกแหละบ่าวอ้วนบ่แบกเลย <laughs> บ่าวอ้วนว่าแบกหลายแล้วเปลี่ยนกันว่าซั่นโอเคจัดไป <laughs> อึ๊บ
หลังจากหลังจากที่ว่าเราไปมอบให้ทางน้องโป่งแล้วแล้วเนาะแล้วนี้ก็จะได้เอาเครื่องนี่ไปมอบให้กับน้องซองเนาะ
แม่นแหละแต่ว่าน้องซองหั่นบ่อยู่น้องซองไปโรงเรียนแต่ว่าอยู่แต่น้องแสงกับน้องมันหยังสองคนนั่นน่ะเฮาก็บ่จื้อชื่อนะน้องมินน้องหยังประมาณน่ะ
ซื้อ โดนบ่ได้มาลืมซื้อเนาะ
ฮู้จื้อแต่น้องซองน้องแสงแล้วก็อีกผู้หนึ่งเฮาลืมแต่ผู้หลานชื่อมินลืมผู้หนึ่งนะทุกคนเนาะแต่โอเคมันหลายคนพุ่นเนาะ
แล้วนี่บาลี บาลีเพิ่นว่าเพิ่นอยากออกกำลังกายทดลองเบิ่งเนาะ
มันห่างกายยัก
ว่าสิยกไหวหรือบ่เนาะ
ยักษ์ปะทะเนาะทุกคนเนาะลองเบิ่ง
เพิ่นอยากลองเบิ่งลองแบกเป่าข้าวสารเบิ่งแหม
เอ๊บ โอ้ย ก็ โอ้หนัก
พูดก็เลยเอา
หนักเติบ
คือเรื่องนอกข่าวสารเนาะ ตอนนี้ก็จะได้ คนเครื่องคนนั้นมา
โอ้ หนักเนาะ ฮึบ โอ้ถู โอ้ถู ป้าไปถึงแล้วนะแสงเนาะ
อืม
โอ้ โอ้ยไอ้ป้าเป็นยังไงเนาะ
โดย
ข้าวสารน้องบ่มีแล้วอยู่นี่นะ
บ่
บ่มี หมดเลย
หมด
<laughs> เดี๋ยว ยังมีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราไปเอาเครื่อง อ่าประเภทนี้ประเภทอย่างมาไว้ก่อน
รู้ไหมจ้า เนาะ ผู้เมา เครื่องมันหลาย
หลักไอเรือทุกคน <laughs> พอไม่ได้เด็กน้อยนะเขาก็เลย ขนมา
ออกกำลังกาย
ขอบใจเด้อ ฮึบ
ไว้ใส่ไว้เนี่ย
ไปเทิงเลย
อืม อ่า โอเค
อย่ามาเพีย
เต็มเลยเนาะทุกคนเนาะ เฮ้ยเอาขนมให้ เอาบ่เอาบ่ให้แล้ว กินบ่ กินนะ ความอยากขนมนะอยากกินให้
เอาพี่น้องเนาะเดี๋ยวนี้ก็ได้ขนเครื่อง
เอาขอบใจเด้อ
เนาะ ไว้ที่ว่า
เจ
เพื่อนของน้องสองที่ว่าเนาะแต่ว่าน้องสอง
เอา
พ่อแม่บ่อยู่อยู่แต่ น้องของเพิ่นเนาะ
เอา
ก็ผู้เดียวขนเครื่องมาไว้แล้วก็มาเบิ่งแนมเห็น
บ่ได้กินข้าวชายที่ที่กินแล้ว
เฮาบ่
เขาเจ้าก็หาหนึ่งเข่าเนาะพี่
ได้กิน
เจ้าบ่ได้กินเทื่อ
น้องเนาะ หนึ่งเข่าไม่ไหมนะพี่น้องเนาะนี่นะนี่
อืม
มีแต่สองสามคนอยู่เนาะ
เอา
น้องสองคนบ่อยู่เนาะ
ให้น้องกินนะ
สองไปโรงเรียนพี่น้อง
ชื่อหยังเราเนี่ยข่อยลืมแล้วอ้ายลืมแล้ว
ทองลิน
ฮะ
ทองลิน
ทองลิน <laughs> ก็คืออ่า
ซ้อม
ขนม
แสงทองลินมิน
ปอกปอกไปน้อง
เอา
เออขนม
ขอบใจแล้ว
เจ้วิน
<laughs>
ขัดใจ
กินไหมสองเออนั่น
หนึ่งเองเลยบอกเขานี่
แสง
น้อยตัวนี้หนึ่งหนึ่งเองเลยเนาะ สร้างหนึ่งเข่าแล้วเนาะโอ้น้อง อ้ายบ่อยู่พ่อแม่บ่อยู่ก็เลยได้หนึ่งเข่ากินเองเลยพี่น้องเนาะ
อืม
อ่ะ
น้องซองหันไปโรงเรียนยังบ่มาเทื่อ น้องซองไปโรงเรียนก็คือน้องแสงนี่เสียสละบ่ไป
โอ
ถ้าไปแล้วบ่มีคนเอาอะนะเด็กน้อย
้
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลย
แสดงว่า แสดงว่าพวกเขาโรงเรียนได้เนาะ
บ่เข้าอยากเข้าสุดแต่ว่าบ่ได้เข้า
โอ้
ย้อนว่าพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกแล้วก็
บ่มีผู้บ่แย่งน้องเนาะ
บ่มี เบิ่งบ่มีคนเบิ่งน้องก็จำเป็น
โอ้พี่น้องเนาะนี่คือเที่ยวเห็นน้องได้หนึ่งเข่ากินเองเลยพี่น้อง นี่เดี๋ยวเบิ่งน้อง คือถือว่าเครื่องนี่ เอาผลมาไว้นี่หมดเป็นที่ม้อยเนาะ สาดเลยเนาะ
ตะกี้ลืมสาดทุกคน <laughs> กลับไปเอาสาดนี่สองอัน เพราะว่าเฮาอยากได้สาดนี่ให้อันนะน้องไว้ปูเฮือนหั่นแหละเนาะปูเฮือน
แล่นมาเต็มเงี้ยนบ่เนาะ
ปูบอนสินอนน่ะนะแต่ว่าพอของน้องก็ซื้ออันนึงแล้วก็เนาะเฮาบ่ได้มาโดน
มา เมื่อยแล้วเนาะ
ตะกี้น้องแสงว่าพอเพิ่นซื้ออันนึงปูอยู่หั่นเฮาถามนะ
ฮู้เลยเนาะ อยู่ถาวเนาะ
แต่ก่อนนี้เฮาก็ซื้อมาป้าไว้ให้เพิ่นสาดใหญ่เลยทุกคนตัวนี้นะ เฮาซื้อมานะอยากให้น้องไปปูบ่นอนนี่แหละ นะพอบ่เปื้อบ่เปื้อนน่ะนะ
ว่าคุณน้องนะ คือก็จะมีเป็นข้าวสารอาหารแห้ง
พอ
ไอ้ว่าเอ็นเขาเละเลย
กะเนาะทุกคนตอนนี้พอดีเฮาอยู่นี่ กะพอดีน้องสองมาสบายดีเพิ่นได้สอง
สบายดี
อ่าน้องไปโรงเรียนน่ะ
แม่น
น้องอยู่ปหยังล่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
ปสาม
ปสามละ
โดย
อ่าแสงก็ว่าอยากเข้าแต่ว่าบ่มีคนเอาน้องเนาะ
แม่น
<laughs> พ่อกับแม่ไปหยังก็
ไปซอกเขา
ไปซอกข้าว
โดย
ไปบักแม่ติ
แม่น
บักแม่ขายแล้วก็ซื้อข้าวเนาะ
โดย
พ่อแม่น้องบ่ได้เฮ็ดให้อ่ะ
บ่เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดละอายตายคำปะ
เอาเฮ็ดเฮ็ดเราถางแล้วติ
แม่น
แล้วก็อ้ายของน้องอันเสีย
โดย
แล้วก็คลำ
แม่น
อืมก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
อ๋อ <laughs> แน่อาณาผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาแต่โดนนั่นแหละเพิ่นว่าอยากซื้อสาดมาให้น้อง ซื้อสาดมาปูเฮือนนี่น่ะแน่ อันพอดีมาเราเห็นอันนี้ถามมานาแสงมาผู้ใดซื้อว่าพอซื้อนะ
โดย
อืมแน่อ้ายซื้อมาสองอันนะ
โดย
มันบ่พอกับปูใช้นะ
โดย
อ่าพอดีว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาแต่โดนเราก็แสงเออนั่นส่ง ผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นซื้ออ่าเบิ่ง เพิ่นส่งเงินมาอยากให้ซื้อสาดเนี่ยเพราะตอนนั้นอ้ายมาบ่มีสาดเนาะ
แม่น
มีแต่ผ้าเต็นท์หั่นซื่อๆเฮาก็ ไปซื้อมาเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แม่นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทาง ประเทศไทย แม่นบ่เบิ่ง อ่าผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ปูเป้ เพิ่นส่งมา สี่พัน บาทนะ
โดย
สี่พัน บาทส่งมาแต่โดนแล้วแต่ว่าอ้ายบ่ทันเข้ามาแน่
โดย
สี่พัน บาทก็ได้อยู่สองล้านสี่แสนร้อยหนึ่งต่อหกสิบพันในตอนนี้
โดย
นะแล้วก็อ้ายก็ไปซื้ออ่านี่ มีหมีเอาไปให้จุน้องกินมีสามแก๊สมีปลากระป๋องสามแพ็ค แล้วก็มีเกลือแป้งนัวนี่ เกลือแป้งนัวนี่เอาไว้แต่งคบแต่งกินก็มีแม็กกี้น้องก็ฮู้ใส่ที่นี่นะ
อืม
อ๋อซีดใส่ไข่ใส่หยังนี่
โดย
ในน้ำมันอันนี้ก็ไว้ทอดไข่นะ
โดย
เขาทอดไข่แล้วปุ๊บเขาก็ซีดใส่ ไข่สามแตะแล้วก็มีขนมนี่
โดย
เวลาน้องไปโรงเรียนน้องๆอยากกินขนมก็ปันกันกิน ผู้ละเล็กผู้ละน้อยนะ
โดย
มีสองอันเนาะซื้อมาอันนี้แกะให้น้องๆกินแล้วแล้วก็มี มีสาดสองอันเอาไว้ปูเฮือนข้าวสารข้าวสารได้เป่าหนึ่งนะ
โดย
อ่าอยู่เฮือนนี่บ่มีที่ข้าวสารเดี๋ยวนี้นะ
บ่
บ่มีอ่ะ
โดย
อันนี้ซื้อมาจักโลนี่นะ
สองโล
สองโลหนึ่งหมดเลย
แม่น
เอ่อเอาไว้พ่อแม่กลับมาแล้วก็มากินอันนี้เนาะ
โดย
แม่เดี๋ยวนี้เอาไว้ได้ข้าวเป่าหนึ่งไว้กิน ดีใจอ่ะ
ดีใจ
ดีใจขอบใจอันน่ะพี่ปูเป้เพิ่นได้ไหมขอบใจเพิ่นได้
ขอบใจพี่ปูเป้ที่
ที่ช่วยเหลือ
ที่ช่วยเหลือน้อง
อวยพรเพิ่นได้
ขอให้พี่ปูเป้อยู่ดีมีแฮง
อ่าขอให้ร่ำขอให้รวย
ขอร่ำขอรวย
เอาแสงแสงขอบใจขอบใจเพิ่นได้
ใจ
อ่าท้องลิ้นขอบใจเพิ่นได้
ใจ
อ่ามินขอบใจ
ขอบใจขอบใจนี่
มีมีแต่ผู้หญิงผู้เดียวเนาะ
แม่น
มีผู้หญิงผู้เดียวชายสามคนถ้ามีมีสี่คนเนาะ
แม่น
มีอ้ายน้องอีกผู้หนึงเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นเสียอันในช่วงที่เฮามาช่วงแล้วเนาะ
แม่น
ประมาณ สามสี่ เดือนเนี่ยเนาะ
โดย
ประมาณนั้นแหละก็เด้ออันสองเป็นนั่นน่ะก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะ
โดย
ตั้งใจเรียนหนังสือเรียนมันเก่งนะ
โดย
เฮาไปซื้ออันนี้หมดไปอ่าเฮาซื้อตัวนี้นี่หมดอยู่หนึ่งล้านสามแสนสี่สิบพันทั้งสาดทั้งข้าวสารทั้งเอ่อทั้งสาดกับอาหารแห้งเนาะตัวนี้เนาะตัวนี้เฮาซื้อนะหมดอยู่หนึ่งล้านสามแสนสี่สิบแล้วก็มาซื้อข้าวอีกเนาะก็หมดอยู่สองล้านสองแสนเก้าสิบพันกีบเงินยังเหลืออยู่หนึ่งแสนกับสิบพันนะอาจจะไว้ให้น้องเก็บนะ
โดย
เก็บไว้ใส่ใจในสิ่งที่อ่าจำเป็นนั่นแหละน้องไปหาโรงเรียนก็ได้เสียเงินนะ
ได้
เสียเออเอาไว้ออกไปเสียโรงเรียนก็ได้นะ
โดย
เนี่ยเอาอันนี้เป็นเงินแสนสิบพันเก็บไว้ใส่ใจในสิ่งที่จำเป็นนั่นแหละ
โดย
<laughs> ในเขาก็มีหลายแล้ววันนี้นะพ่อแม่นี่ไปซอกเวียกไปซอกเข่าทุกมื้อเนาะ
โดย
มือมือนึงก็ได้หลายโลอะเพิ่นไป
ได้ประมาณห้าหกโล
แม่นะเออเข่าที่
บ่ เขา
โอ้
แม่ได้ได้แต่สี่ห้าขีดได้
เสียขีดต่อมือ
แม่น
อ๋อก็ประมาณเท่าไหร่สี่สิบห้าสิบพันเนาะ
โดย
ประมาณนั้นแหละทุกคนนะก็โอเคเพราะสั้นก็อาจจะได้กลับก่อนนะ
โดย
เป็นอะไรก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะ
โดย
ในแสงบ่ได้เรียนในแสงว่าแสงอยากเรียนสุดแต่ว่าเอาน้องให้สองเรียนสองก็ตั้งใจเรียนเอาเนอะ
โดย
อืม <laughs> ต้องได้เสียสละเนาะทุกคนเสียสละผู้หนึ่งผู้หนึ่งเรียนผู้หนึ่งบ่ได้เรียนถ้าบ่ซั่นก็บ่มีเอาคนบ่มีคนเอาเด็กน้อยนี่เนาะอืมก็นะเป็นเครื่องเป็นของเฮาก็มอบให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ้ายกลับกันนะซั่นนะ
โดย
แสงกลับกันนะกลับกันท้องลิ้น <laughs> มินบ๊ายบายผู้หญิงผู้เดียวลูกหลานนะทุกคนเนาะโอเค ก็โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้ทางน้องสองเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็คือจุดประสงค์ของผู้ใหญ่ใจบุญตอนที่แรกเลยก็คือเพิ่นนั่นอยากซื้อเป็นสาดปูเนาะสาดปูเฮือนนี่แหละเฮาก็บ่ได้มาโดนอ่าสาดตอนนั้นนั่นจะบ่มีเลยทุกคนมีเป็นผ้าเต็นท์เอาผ้าเต็นท์ปูแล้วก็นอนหั่นนะผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ว่าโอ้ซื้อสาดไปปูซะสะดูเด็กน้อยสี่คนหั่นนะเนาะเฮาก็ได้ซื้อมาแต่ว่าเพิ่นก็หาเงินได้เนาะอันพ่อของน้องซองอะเพิ่นก็ซื้อสาดมาใส่อยู่เนาะแต่กี้เฮาก็เห็นนำกัน แต่ว่าก็เฮาก็ซื้อมาแล้วเฮาก็ได้มอบเอาไว้ใช้นะมันบ่เสียหายนะทุกคนเนาะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเฮาก็มอบให้ทางน้องเป็นที่เรียบร้อยเนาะพอดีน้องซองอันลุกแต่โรงเรียนมาเนาะแต่ว่าน้องแสงนี่สลาดก็ทุกคน ปกติตามที่บ่าวลีเคยเห็นน่ะชนเผ่าเนาะอ่าเป็นประเภทชนเผ่านะเด็กน้อยชนเผ่านี่ถ้าว่าอายุซ้ำนี่หรือหลายกว่านี้ก็จะถ้าว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนนี่จะเว้าภาษาลาวนี่บ่บ่ได้ทุกคนบ่ได้ แต่ว่าน้องแสงนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะทุกคนเนาะก็คือป หนึ่งปหยังก็บ่ได้เข้าเลย แต่ว่าน้องเว้าภาษาลาวได้แบบคล่องแคล่วเลยเนาะทุกคนเนาะเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่ว่าฉลาดพอสมควรเลยตามที่เฮาเคยพบเคยพ้อมานะเนาะถ้าว่าปกตินี่ก่อนเด็กน้อยชนเผ่าจะเว้าภาษาลาวได้นี่ต้องผ่านการศึกษาก่อนไปเข้าโรงเรียนเนาะฮอดประมาณป สี่ ป ห้าพุ่นแหละบางคนเก่งๆก็ประมาณป สอง ป สามเนาะแต่ว่าส่วนหลายก็คือประมาณป สี่ ป ห้าหรือป สาม ป สี่จะสามารถเว้าภาษาลาวได้นะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ในท้องถิ่นนะเขาเจ้าจะเว้าเป็นอ่าภาษาท้องถิ่นเนาะเป็นภาษาชนเผ่าแต่เวลาเข้าไปเรียนปุ๊บแล้วมันเขาจะได้ใช้เป็นอ่าภาษากลางก็คือภาษาลาวเนาะจึงจะได้ศึกษาในตอนนั้นเนาะแต่ว่าน้องแสงนี่โอเคทุกคนเนาะเว้าแบบคล่องแคล่วเลยนะบ่มีบอลข้างบอลคาเนาะก็ถือว่าโอ้คักสมควรเนาะก็ตอนทมิตเฮาโลมน้องแสงท่าก่อนที่ว่าน้องสองสิมานะแต่ว่าน้องสองกันไปโรงเรียน แต่น้องก็มาอยู่ก็เฮาก็ได้มอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอขอบมกขอบใจเนาะทางพี่ปูเป้เนาะอ่าเพิ่นได้ส่งเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นอนหลับคอยได้เงินหมื่นนอนตื่นคอยได้เงินแสน แบดมือก็คอยได้เงินล้านเนาะสาธุโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมพี่น้องสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนสบายดี